อ๋อโอเคฮะเดี๋ยวคุยกับเมียผมเหมือนกันนะอันนี้ก็น่าจะ
จะคุยเรื่องอะไรเมียมึงขายขนมเปี๊ยะอยู่
โอเคพูดเลยไม่เป็นไรได้โอเคฮะเอามาฮะ ครับก็ขอโทษชาวไทยด้วยครับเพราะผมก็ไม่ได้ตั้งใจจริงๆเพราะสิ่งที่ทำก็ ผมทำด้วยความเอาผมบอกผมยอมรับว่าผมทำด้วยความสนุกผมทำด้วยความคึกคึกคะนองของผมแต่ว่าสิ่งไหนไม่ดีก็ผมเหมือนคนที่ทำกับข้าวฮะผมเหมือนคนทำร้านอาหารตามสั่งเนี่ยฮะผมผัดข้าวไปอ่ะถ้า ลูกค้ากินแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมผัดให้กินใหม่ก็ถือว่าคนเรามันมีผิดมีถูกเหมือนกันนะครับผมก็ขอโทษตรงนี้ด้วยนะครับ
จริงๆแล้ว
ครับผมแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรฮะเล่นด้วยความ
เหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไงครับ
ก็ได้เล่นกับแจงเฉยๆครับบางทีมันมีทั้งทั้งภาพบางคนไม่ได้เห็นคลิปบางคนไม่ได้ เห็นชีวิต ของผมจริงๆอะไรแบบนี้ฮะซึ่งผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้คนปกติทั่วไปอยู่แล้วนิสัยผมก็เป็นแบบนี้แต่เราก็ไม่สามารถจะบอกทุกคนให้ได้ว่าผมเป็นแบบนี้นะบ้านผมเป็นแบบนี้นะผมทำแบบนี้ผมเล่นแบบนี้นะซึ่งคนคนเราต่างแง่คิดนะครับแต่ก็ผมไม่ผิดหรอกครับที่ผมจะโดนด่าแต่ว่าผมก็ขอโทษไว้ตรงนี้ด้วย
เราอยากสอนลูกเราหรือว่าไงครับที่ว่า
ผมว่าแต่ที่ เออใช่เล่นกันเฉยๆเล่นกันเฉยๆเลยแหละเล่นกันแบบไม่ได้คิดอะไรเล่นกันแบบไม่ได้คิดอะไรคือเหมือนผมเล่นกับแจงแล้วก็แจงเล่นกับลูกอีกทีอ่ะคือเหมือนเราก็พูดอะไรแค่ตรงนั้นไงไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากเลยแต่ว่าถ้าผิดก็ขอโทษด้วยครับ
แต่เรามีสอนลูกไหมครับว่าสิ่งนี้มันไม่ดี
ลูกผมผมบอกลูกผมสองขวบครึ่งเองอ่ะผมเชื่อได้ว่า ภาพภาพนี้คงผมผมไม่ไม่ได้ติดตาในลูกผมนะถ้าที่ผมคิดนะแต่ถ้าใครคิดว่าภาพภาพเนี้ยที่ผมทำจะติดตาลูกผมก็คงไอ้นี่แหละครับเพราะลูกผมสองขวบครึ่งเองอะไรอย่างเงี้ยผมผมคิดเล่นอะไรผมก็คิดแล้วแต่ใครคิดว่าผมไม่ไม่ได้คิดก็ขอโทษไปด้วยก็พูดได้คำเดียวนะขอโทษขอโทษจริง ต้องระมัดระวังมากขึ้นครับครับผมใช่ผมใช่เพราะว่าถ้าแต่ถามจริงก็ได้จะติดไอจีไม่อยากเล่นอะไรโซเชียลเลยนะแต่มันก็ต้องทำครับเพราะมันเป็นช่องทางทำมาหากินที่ให้ครอบครัวผมมีมีเงินเลี้ยงครอบครัวได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับผมไม่หน่อยครับผมขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ
ของใครเป็นของใคร